คนที่มาร่วมไว้อาลัยบอกคุณยายจะอยู่ในใจ อย่างกวางกมลชนกที่รับบทอังสุมาลินหลานคุณยายในละครคู่กรรม ก็ได้มาส่งคุณยายบรรเจิดศรีเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกล่าวอาลัย
รักป้าศรีนะป้าศรี เอ่อมีความสุขอยู่บนสวงสวรรค์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะตามไปเล่นละครด้วย
ว่านับตั้งแต่ที่ได้ร่วมงานกันในความรู้สึกของเธอก็เหมือนเป็นญาติกับคุณยายบรรเจิดศรีจริงๆการจากไปในครั้งนี้จึงทำให้ใจหายมากๆขณะที่อาดวงดาวนักแสดงรุ่นใหญ่ก็ได้มาอำลาพร้อมเล่าว่ามีโอกาสได้เล่นละครและภาพยนตร์กับป้าศรีหลายเรื่อง
ป้าศรีเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักมาก มีความผูกพันมากถึงมากที่สุดอะ
ตอนมากองถ่ายมีความสุขกันมากเรื่องสุดท้ายที่เล่นด้วยกันอย่างสายโลหิตป้าศรีก็ยังขับรถมาเองมาเจอลูกๆหลานๆเป็นสีสันของกองถ่ายเช่นเดียวกับละครบุพเพสันนิวาสที่ทำเอาคนดูตกหลุมรักคุณยายไปตามๆกัน
เกศของยาย
แถมภาคต่ออย่างพรหมลิขิตก็ได้สายเลือดตัวจริงของคุณยายอย่างจ๊ะจ๋าแดนดาวมาร่วมสร้างสีสันความสนุกสนานด้วยเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นย่าต้องภูมิใจในตัวหลานมากๆได้เห็นย่าหลานถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก ด้วยกันแล้วก็ทำเอาแฟนคลับยิ้มตาม
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ
ท่านเป็นคนสูงวัยที่สดใสล่าเริงอายุยืนหนึ่งร้อยปีแต่ก็ยังแข็งแรงหน้าตาสดชื่นแจ่มใสโดยคุณแดงศัลยาบุตรสาวของคุณยายก็ได้เผยว่ายายสู้มากสู้ที่สุดจนวินาทีสุดท้ายเลยจริงๆคุณยายจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
คุณแฟนๆนะคะที่ติดตามดูย่าจะเล่นให้ดูอีกหลายๆเรื่องเลย
ซึ่งคุณยายบรรเจิดศรียามาภัยเป็นนักแสดงอาวุโสมากความสามารถที่เข้าสู่วงการตอนอายุราวห้าสิบปีฝากผลงานมากมายให้ได้คิดถึงแต่ละเรื่องก็รับบทเป็นคุณยายคุณย่ามาตลอด
คิดถึงแม่กับคุณยายไหม
คิดถึงสิคะ
แถมทายาททั้งสองคนของคุณยายก็มีดีกรีไม่ธรรมดาอย่างคุณแดงศัลยาก็เป็นนักเขียนบทละครชื่อดังขณะที่ดอนก็เป็นนักแสดงมากฝีมือและหลานย่าอย่างจ๊ะจ๋าก็ถือเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการ
เงินห้าตำลึง มีน้อยเลยนะเจ้าคะ
ถือเป็นครอบครัวสายเลือดศิลปินไม่เกินจริงด้านชาวเน็ตก็พากันเข้ามาแสดงความอาลัยต่อคุณยายบอกท่านน่ารักอบอุ่นที่สุดในละครก็รับรู้ได้ถึงความใจดีมีเมตตาของท่าน
คนรักป้าศรีหมดอะค่ะ มันเป็นความรักความผูกพันความทรงจำที่แบบงดงามมากๆแล้วป้าศรีจะใจดีมาก
บทยายในแต่ละเรื่องทำให้เรารักและผูกพันกับท่านเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่อีกคนค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความอาลัยต่อครอบครัวของคุณยายและขอให้คุณยายเดินทางด้วยรอยยิ้มมองดูลูกหลานยังมีความสุขอยู่บนฟากฟ้านะคะ